คลิปที่จะนำเสนอต่อไปนี้ในสังคมปัจจุบันแล้วหลายๆท่านอาจจะรู้สึกอายอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเห็นภาพในตรงนี้ ฉะนั้นฮีต12คลองที่7เป็นฮีตเก่าของโบราณสมัยแต่เก่าก่อนนับถือปฏิบัติกันมาแต่ยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากในจุดนี้ในตรงนี้พิธีการขอขมาสามีในวันพระ7ค่ำ15ค่ำตัวผมเองก็เพิ่งจะนำมาลงเป็นครั้งแรกคลิปแรกแต่งงานกันมาเกือบ40 ปีแล้วต้องขออนุญาตว่านี่เป็นคลิปแรกที่นำเสนอในเรื่องของวัฒนธรรมฮีต12ของโบราณฮีต12ครองประเพณีที่นับถือกันมาแต่ดั้งเดิมทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีภาพเหล่านี้ให้เห็นสักเท่าไหร่ขออนุญาตให้เพื่อนๆไปชมเต็มรูปแบบเลยครับ
วันนี้วันพระมากราบสามี
ข้าพเจ้าก็ขอรับไว้ซึ่งวันพระวันนี้ทางภรรยาของข้าพเจ้าได้นำขันธ์ห้ามาคารวะเพื่อขอขมาตามฮีต12ของโบราณ
ขอบุญขอคุณสามีค่ะ
มาขออภัยโทษทานข้าพเจ้าก็รับขันธ์ห้าจากภรรยาและก็ขอให้ภรรยานั้นจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงและก็เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนับแต่นี้เป็นต้นไปด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยอำนาจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยอำนาจธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลด้วยอำนาจลูกขาเทวาที่ปกปักรักษาในตัวในตนของข้าพเจ้าก็ดีก็หลั่งเดชาลงมาในกระหม่อมกระบาลในจิตวิญญาณของนางเรียมคนมั่นขอให้มีแต่สิ่งดีๆนับแต่นี้เป็นต้นไป
สาธุ
สาธุสาธุสาธ
ุ
เพียงเอาสาธุ